Dance, dance, dance. Gonna make you dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Gonna make you dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Gonna make you dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Gonna make you dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Gonna make you dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Gonna make you dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Gonna make you dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Gonna make you dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Gonna make you dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Gonna make you dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Gonna make you dance, dance, dance.
การดูเหมือนกันดีกว่า เนี่ย ดูไว้เจ้านี้ก็ ลำบากกันสักหน่อยใช่ไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลวันนี้เรามา เต้น shuffle dance กันครับ วันนี้พี่แอดมีเลขเคลียร์บนมาฝากนะครับ เต้นออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยครับ เพื่อร่างกายจะได้แข็ง แรง โอ้ยตอนนี้ก็เหนื่อยดีจังเลย เหงื่อแตก เต้นเพื่อรวยครับ ทุกท่าน เอาละนี่ตอนนี้มาเกิน เลขเคลียร์10หน่วยบน TF.up 30 งวดมาอย่างน้อย1ตัว นะครับงวด16 ธันวาคม 2017 นี่แหละ เรามีเลขเด็ดมาฝากครับ ถ้าพี่แอดคัดให้เหลือนะชุดก็งวดละ200 บาทครับปีละ 2,400 มีสิทธิ์ได้ งวดที่แล้วก็เข้าหลักร้อยครับ ไอ้เลขวิ่งไปครับ0ก็โอเคอยู่นะ ส่วน3ตัวก็ให้058เป็นตัวเด่นครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติตรงนี้กันดีกว่าครับ สถิติเดี๋ยวท่านจะเบื่อซะ นี่ครับ ตึ๊บตึ๊บ ตรงนี้ทำไว้แล้วก็ดูตรงนี้ นี่คือเลขเคลียร์ครับเลขเคลียร์ เลขเคลียร์ บน10หน่วยครับ10หน่วยนี่แคบลงมาอีก เล่น10หน่วยต้องมีตัวนี้ นะครับ นี่เคลียร์10หน่วยบน ครับ อ่านก่อน ตรงนี้ครับ ก็มาต่อกันตรงนี้ที่ งวดที่1ก็เด่น3 4 5 3 4 5 3 4 5งวดที่2ก็เด่น012ครับ012ตรงนี้ครับ ออก102มา10หน่วย02ครับ งวดที่3ก็เด่น678ออก947ก็ ติดเลข7นะครับ งวดที่4ก็เด่น890ออก438นี่ครับ งวดที่5เด่น123ออก383งวดที่6เด่น567ออก069งวดที่7เด่น890ออก286งวดที่8เด่น901ออก712ก็ติด1ครับ เห็นไหมครับ งวดที่9เด่น567ออก157งวดที่10เด่น678ก็ ออก672ก็ติดเลข7นะครับงวดที่11เด่น012ออก116งวดที่11นะครับ อันนี้มันมีทั้งหมด30งวดที่เดินดีครับ งวดที่12เด่น567ออก453ก็ติด5ครับ งวดที่13เด่น678ออก863ติด6แถมหลักร้อย งวดที่14เด่น678ออก785ติด8หลัก10แถมหลักร้อยงวดที่15เด่น901ก็ติด9หลักหน่วยมานี่ครับ งวดที่16เด่น567ออก656ติด5กับ6เลยครับ งวดที่17เด่น901ออก891ก็ติด9กับ1งวดที่18เด่น012ออก630ติด0งวดที่19เด่น345ออก142ติด4นะครับ งวดที่20เด่น901ออก360งวดที่21เด่น123ออก327ติด2อันนี้10หน่วยครับเราบังคับ10หน่วย งวดที่22เด่น123ออก519งวดที่23เด่น123ออก431นะครับ งวดที่24เด่น456ออก224นะครับ งวดที่24 25เด่น345ออก143งวดที่26เด่น714เด่น345ออก714ครับงวดที่27เด่น456ออก494งวดที่28เด่น456ออก726ก็ติด6งวดที่29เด่น123ออก391งวดที่30เด่น012ออก005งวดที่31เด่น789คืองวดวันที่16ธันวาคม2017นี่แหละครับ สำหรับท่านที่อยากให้พี่แอดคัดให้งวดละ200 บาทนะครับก็ ถูกๆครับ นี่ Line ID ที่นี่ ID เศรษฐีพันล้านนะครับ ของพี่แอดเองตรงนี้ นะ โอนเงินมาได้เลยครับ เพราะว่า ค่าคิดหวยค่าเหนื่อยครับก็ คนละ200 บาทก็ไม่แพงมากไม่ได้บังคับจ่ายรายปีแต่ถ้า ท่านจะจ่ายรายปีก็ไม่ว่ากันครับเพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่ายการโอน แล้วก็การ เสีย ค่าสมัครก็ลดลงไปครึ่งหนึ่งถ้าเกิดงวดละ210 งวด 2,000 20 งวด 4,000 นะครับแต่ถ้าท่านมีทุนน้อยก็ อยากดูงวดไหนก็โอนมา200ก็ได้ครับ ประมาณก็ดี3ตัวตรงๆมีให้เห็นแน่ครับ ระวังให้ดี อย่างงวดที่16พฤศจิกาก็ตรงนี้ชี้มาชุดไม่ต้องกลับนี่91นะครับ อันนี้เด่นซ้ายขวา391งวดที่แล้วมันเบิ้ลอีกชุดนึงนะ แต่ชุดนี้ก็ให้วิ่งบนครับงวดที่16พฤศจิกาออก391ว้าวนี่ใครเนี่ยพี่แอดเอง <coughs> แหม ต่อครับตรงไหนละนี่ และนี่งวดที่1ธันวาครับ ออก005แต่ว่าเป็นตัวกลับ ถ้าใครดึงล็อก5ก็ไปกลับก็ แค่10ชุดเองนะครับก็มีแท็กติกได้ ในหลักร้อยงวดที่แล้วงวดที่1ธันวาที่ผ่านมาออก005พี่แอดให้หลักร้อย0กับ5ตรงนี้ครับ เน้น0เพราะว่าลาก0ยาวเลยครับ เนี่ยครับอยากดูหลักร้อยก็คุ้มแล้วครับเด่นประจำหลัก ก็คุ้มแล้ว200 บาทเอาไปจับได้เป็น3ตัว ตรงก็ได้ครับ อย่าลืมนะครับเราก็มาดูกัน อย่างไอ้ตรงนี้นี่คือ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวพี่แอดก็เอาไปลงในห้อง VIP แล้วครับงวดที่แล้วก็มาครบ3ตัวบนที่เต้นแรงเต้นกายดูครับงวดที่แล้วนะ ก็คงจะเห็นกันนะครับว่า งวดที่แล้วก็เข้านะ เนี่ย งวดที่แล้วก็เด่น80156ออก005นะครับ เนี่ยงวดนี้จะเป็นเลขอะไรครับ เข้าไปดูได้ครับห้อง VIP ของพี่แอดสมัครเข้ามาเลยวันนี้ คิดว่าคงจะไม่โพสต์ให้ดูครับเพราะว่า เอาเลขเคลียร์มาให้ดูแทนนะครับพี่แอ๊ดก็จะโพสเฉพาะบางงวดนี่เลขเคลียร์ครับเลขเคลียร์บน10หน่วยนะครับ แล้วก็แบ่งปันกันไปแล้วครับ งวดที่16ธันวาคม2017นะครับ ส่วนท่านที่อยากจะเป็นสมาชิกของพี่แอ๊ดก็โอนเงินเข้าตรงนี้ครับ ตรงนี้นายสมภพสังแก้วเลขที่บัญชี 572-2-20424-9 ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีบางใหญ่นะครับ หรือจะ โอนเข้า Western Union หรือ Western Union ก็ได้ครับ Western Union ก็ตรงนี้ Western Union ก็ W นะครับ E S T E R N Western U N U N I O N Western Union Western Union นี่ครับ Western Union ก็ receiver R E C I E C I E V E R receiver S S O M P O P สมภพ S U N G K A E W สังแก้ว Thailand T H T T H A I L A N D Western Union for reciver ก็ Western Union ก็ foreigner 100 100 USD 100 US dollar นะครับ for one YEAR for one year ครับ โอเค welcome you are welcome to my ID line for Thai Lottery Western Union Receiver สมภพสังแก้ว Thailand 100 USD for one year ครับ ตามที่ได้ครับ หรือคนไทยก็ 2,400 บาทครับ 2,400 บาท ต่างชาติ foreigner other country out of Thailand 100 USD for one year นะครับ โอเค This is clear TF up Thai lottery at day 16 12 19 6 9 9 19 6 60 2000 2016 16 7 8 9 4 TF up สำหรับคนไทยอย่ารำคาญนะครับพี่แอดพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง แต่พยายามสื่อสารกับพี่น้องต่างชาตินะครับ อันนี้ก็เอามาแบ่งปันครับแค่นี้ก็โอเคครับ นี่คือเลขเคลียร์บนครับ เราก็มีโอกาสได้คุยกันอีกนะครับนี่สำหรับข้อมูลต่อๆไปนะครับ เราก็จบกันแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่ครับในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ